สวัสดีครับ เพจพัททีออโต้นะครับผมวันนี้เรามาแนะนำเป็นรถ Mercedes Benz C สามร้อย BlueTEC Hybrid AMG Dynamic ปี สองพันสิบห้า ครับ หล่อเรียบหรู สภาพดี พร้อมใช้งาน ออปชั่นแน่นจริงๆครับคันนี้ ชุดแต่ง AMG รอบคันครับ หล่อสุดๆ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆครับ service ดี service ถึง เนียบทุกจุดทั้งภายนอกภายในครับ หรูๆเนียบๆแบบนี้เดี๋ยวมารอดูราคากันครับ ราคาดีมากๆครับ คุ้มสุดๆ ต่อไปเรามาดูห้องเครื่องครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดหนึ่ง ลิตร สองร้อยห้า แรงม้า บวกเข้ากับระบบไฮบริดครับ ประหยัดน้ำมันขับดีสุดๆครับ เครื่องดีเกียร์แน่นพร้อมใช้งานต่อยาวๆครับ ถ่ายไฟหน้าให้ชมนะครับ ไฟหน้าสวยๆอย่างนี้นะครับ เป็นระบบ แอล อี ดี Intelligent Light System นะครับ ไฟสว่างมากครับ ขับสบายยามค่ำคืนแน่นอน ถัดมาครับ ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ครับ ห้า ก้านขอบ สิบแปด หล่อสุดๆครับ ถัดมานะครับ หลังคา Panoramic Sunroof ครับ เปิดทีหล่อแน่นอนครับ ถัดมาเปิดฝาถังน้ำมันให้ชมกันนะครับ ตัวนี้เติมน้ำมันดีเซลนะครับผม ต่อไปมาดูด้านท้ายงามๆของรถ ซี สามร้อย นะครับ เปิดฝาท้ายให้ชมกันครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางครับผม ขนของได้จุใจ โอเค เรามาดูภายในกันครับ ภายในดำครับ เบาะหนังสีดำครับ แต่งสไตล์ เอ เอ็ม จี ครับ สวยๆ หล่อๆ เลยครับ น่าใช้สุดๆ ถัดมาเบาะที่นั่งแถวสองครับ กว้างขวางนั่งสบายสไตล์ผู้บริหารครับ เบาะไม่มีปีไม่มีขาด สวยงามน่านั่งสุดๆครับ ถัดมา detail ครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พร้อมเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ memory สามตำแหน่ง ถัดมานะครับ ตัวควบคุมระบบไฟหน้าครับ เปิดปิดไฟหน้าออโต้ได้ ปุ่ม Push Start ถัดมาพวงมาลัย เอ เอ็ม จี ครับ ปุ่ม Multifunction Cruise Control Paddle Shift มีครบครับ ฝั่งขวานี้จะเป็นตัวควบคุมเกียร์นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นตัวควบคุมไฟเลี้ยว ด้านล่างเป็น Cruise Control ครับ ถัดมามาดูที่หน้าจอเรือนไมล์ครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลเมตร ถัดมาจอตรงกลางครับ จอวิทยุครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth Navi มีครบครับ เปิดแมปได้เลย แล้วก็เปิดดูระบบต่างๆในรถได้ครับ พร้อมกล้องมองหลังครับ ถอยจอดสะดวก คันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผม สวยงามเฉียบ ถัดมานะครับ Air Auto ครับ แยกอิสระซ้ายขวาครับ กดทีเย็นฉ่ำแน่นอนครับ ถัดมาจะเป็นช่องใส่ซีดีครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอวิทยุทั้งหมดนะครับผม ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดหลังคาซันรูฟให้ชมกันนะครับ ว่าหล่อสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวลองดูกันเลยครับ กระจกเดิมใสๆเนียนๆครับ ด้านบนจะหน้าตาประมาณนี้ครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถ Benz ซี สามร้อย สวยๆ ไว้ใช้สักคันนะครับ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ส่วนราคาค่าตัวไม่แพงที่คิดครับ ราคาเพียง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดครับผม สวัสดีครับ